ทำนายดวงชะตา คนเกิดวันจันทร์ หญิง ชาย คนเกิดวันจันทร์ ผิวขาวเหลือง รูปร่างงดงาม น่ารัก ใบหน้ารูปไข่ หน้าตาดี เป็นคนมีเสน่ห์ ติดตรึงใจต่อเพศคนตรงข้าม นิสัยอ่อนโยน ละมุนละไม กิริยานุ่มนวล มีมารยาท จิตใจดี อบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ใจบุญ มีเมตตา ใจอ่อน ขี้สงสาร จิตใจเรรวน แปรปรวนไม่แน่ไม่นอน เปลี่ยนใจง่าย มีอารมณ์เพ้อฝัน ชอบสร้างจินตนาการ ลักษณะการพูด เป็นคนที่พูดจาเป็นหลักเป็นฐาน เชื่อถือได้ มีสติสั่งสอน พูดจายุติธรรม สุขุมรอบคอบ ด้านเสียของดวงชะตา เป็นคนอ่อนไหว ถูกกระตุ้นง่าย รักง่ายหน่ายเร็ว มักมีรอยช้ำ ฟกช้ำตามตัว ตามผิว ช้ำเลือด บาดแผลต่างๆ การทำบุญเสริมดวงเพื่อดับดาวร้ายสิ่งไม่ดีของคนเกิดวันจันทร์ ควรที่จะสร้างพระหรือบูชาพระอาทิตย์ พระปางถวายเนตร เพื่อเป็นการดับดาวร้าย ดาวเสีย สิ่งไม่ดีที่จะเกิดกับดวงชะตา หากยังไม่มีโอกาสสร้างพระ คุณทำบุญด้วย หลอดไฟ เทียน ไม้ขีดไฟ ไฟแช็ก หรือค่าไฟ ในวันพฤหัส เป็นประจำ คนเกิดวันจันทร์ควรไหว้พระขอพรกับพระเสาร์ พระพุทธรูปปางนาคปก ท้าวเวสสุวรรณ ศาลหลักเมือง เพื่อขอพรให้สมหวังดังปรารถนา มีความสุข ประสบความสำเร็จในชีวิต ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ